ผมสั้นๆอย่างเงี้ย ตัดหน้าม้าอันนี้คือตัดเอง แล้วทีเนี้ยเราสังเกตสองฝั่งนี้ให้มันเท่ากัน เนี่ย มันจะแบบฝั่งนี้สั้นฝั่งนี้ยาวอย่างเงี้ยมันตลกนะให้มันพยายามให้มันเท่ากัน เห็นไหม ดูเป็นธรรมชาติไหม อืม เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ไง โอเคไหม สวัสดีครับผมช่างไมโครนะครับวันนี้เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการเซ็ตผมนะ ผมสั้นๆอย่างเงี้ย ตัดหน้าม้าอันนี้คือตัดเองนะ แบบเซตเป็นทรงคอมม่าในในรูปแบบแบบ เซตเหมือนไม่ค่อยเซตอะไรเงี้ยเหมือนดูแล้วเหมือนไม่เซตอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนที่ลูกค้าชอบบอกว่าแบบเซตแบบไม่เซต <laughs> เซตยังไงว่าเซตแบบไม่เซตเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะ เซตออกมาประมาณไหนนะครับ นี่ก็ สระผมละ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแว็กซ์นะครับมี หวีสองอันนี้แปรงม้วน เอ้ยหวีม้วนแล้วก็หวีกระดูกนะครับแล้วก็สเปรย์เกลือแล้วก็สเปรย์นะครับ ก่อนอื่นเราเป่าผมให้หมาดก่อนนะครับ เป่าเลย ใช้ลมร้อนเป่าผมให้หมาดนะครับ ได้ซิลิโคนมาหุ้มไดไหม <laughs> โอเคพอเป่าให้หมาดแล้วนะครับ เราจะเริ่มเราเซตเป็นทรงคอมม่านะอย่าลืมนะ เราก็เริ่มเริ่มหาแสกของเราแล้วว่าเราแสกตรงไหนพอดีนะครับส่วนของตัวผมเนี่ยผมจะแสกประมาณนี้ ตอนที่ผมหมาดๆอยู่หาแสกเลยนะครับโอเค พอผมได้แสกเสร็จแล้วเนี่ยผมจะจัดการฝั่งนี้กัน เทคนิคก็คือการดัน ขยี้แล้วก็ดันขยี้แล้วก็ดันอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย นะ เหมือนเราดันโคนไปอ่ะฟึบฟึบอย่างเงี้ยนะ มันแห้งเลย นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็ดันดันหน่อยนะครับทำเหมือนกัน แต่ถ้าใครมีหวีถนัดใช้หวีใช้หวีนะครับก็ทำเหมือนกัน แต่ใช้ง่ายๆก็คือมือเลยเขย่าเลยครับ ถ้าเราใช้มือเราจะรู้ด้วยว่าตรงไหนมันแห้งแล้วนะครับทำไปเลย ต่อไปเป็นการเสยไปด้านหลังนะครับ เสยไปด้านหลังเนี่ย เราจะเป่าแค่ช่อบนนะครับ ช่อบนก็คือช่อนี้ ช่อใกล้ๆแสกเนี่ยนับเป็นหนึ่ง สอง สาม ช่อที่สามเนี่ยจะปล่อยลงมาอย่างนี้นะครับ ในสไตล์ของทรงคอมม่าเนี่ย ไอ้ช่อตรงนี้มันจะไม่ไปนะ มันจะไปแค่ช่อหนึ่งกับ หนึ่งกับสองตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะ อ่า ไปไปเลย ขั้นตอนนี้ก็อาจจะใช้หวีกระดูกหน่อยนะครับ อ่า เซตไปด้านหลังเลย อึ๊บ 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 โอเค พอทีนี้ก็ต่อไปเราก็จะข้างหลังนะ ข้างหลังตรงเนี้ยหัวมันแบนมาก หัวผมอะหัวแบนมาก เทคนิคก็คือเราจะ เอาแปรงม้วนเข้าไปก่อนนะครับ ชึบ เข้าไปแบบนี้แล้วก็เป่า แล้วก็ไดเลย ทีนี้เราได้ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เรามาลองจัดจัดดูหน่อย โอเค ได้แล้ว ทีนี้เราจะคุมจังหวะ ช่วงด้านข้างช่วงอะไรพวกนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะ ตอนนี้สเปรย์เกลือไม่ใช้เลยสรุปแล้วผมไม่ใช้ดีกว่า ผมยังไม่ได้ ที่แรกว่าจะใช้สเปรย์เกลือแต่แบบไดแล้วมันโอเคก็เลยไม่ใช้ โอเค ได้ได้แล้วนะครับ ช่อข้างนี้ก็ไปข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ต่อไปใส่แว็กซ์นะครับ แว็กซ์เนี่ยคือใส่นิดเดียวนะ เราต้องการเซตแบบไม่เซตนะ เซตแล้วให้ดูเหมือนไม่เซตนะ นี่แบบแล้วแต่ชอบเลยใครต้องการแบบไหนก็ตาม แต่ถ้าเราต้องการแบบเหมือนไม่เซตเราก็ต้องเป็นตัวที่มัน matte หน่อยไม่เงาอะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ เห็นไหม warm ไปที่ปลายนิ้ว warm เข้าไปที่ปลายนิ้วเลย นะครับ เราจะเน้นแค่ช่อที่มันยกก่อนนะครับ ก็คือช่อนี้ ช่อนี้เน้นๆไปเลยปึ๊บ แล้วก็กำช่อที่มันแสกนะครับ แล้วก็เสยไปด้านหลังโดยที่ไม่เสยช่อที่สามนะจำไว้ปึ๊บเสยไป ปึ๊บ แล้วทีนี้เราก็เรียงช่อที่สาม ให้มันดูไม่เป็นก้อน นะเสยไปเลย ปึ๊บปึ๊บ นะแล้วทีนี้เราสังเกตสองฝั่งนี้ให้มันเท่ากัน เนี่ย มันจะแบบฝั่งนี้สั้นฝั่งนี้ยาวอย่างเงี้ยมันตลกนะให้มันพยายามให้มันเท่ากัน เออเห็นไหมดูเป็นธรรมชาติไหม ธรรมชาติสินะครับต่อไป จบแล้วทีเนี้ย จบแล้ว ทีนี้เราก็ล็อกด้วยสเปรย์นะครับ มันจะได้อยู่ทรงทั้งวันนะ ฉีดผ่านๆไปเลยนะครับ ฉีดแบบชืดไปนะครับ อันนี้ก็ปิดตาไว้หน่อย ปิดหน้าผากไว้หน่อย ฉีด ด้านข้างตรงนี้หน่อย เราถ้าสมมุติว่าเราต้องการช่อไหนให้ช่อ อยากให้ช่อไหนมันเด่นนะ อันนี้โด่งไปเดี๋ยวกดลงหน่อย ถ้าเราต้องการให้ช่อไหนมันเด่นนะ ให้จับแล้วก็ฉีดนะ ยกตัวอย่างเช่นช่อนี้ สมมติเราอยากให้ช่อนี้มันดูเด่นๆหน่อยก็ฉีด จับแล้วก็ฉีด มันก็จะพองตัวขึ้น แล้วก็เป็นเส้นๆเลยอ่ะ นี่เห็นไหม ฝั่งเนี้ย ด้านหลังฉีดหน่อย เพราะด้านหลังหัวเราแบนไง ชิบชิบชิบ มีคนมา พี่มานพนี่ก็เหมือนเปียเลยนะครับ มันไว้รอเปียเลย เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว วิธีเซ็ตผมแบบง่ายๆนะครับ เซ็ตแบบเหมือนไม่เซ็ตนะ เราการฉีดสเปรย์นี่สำคัญมาก ฉีดแบบ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ไม่รู้จะบอกว่าเทคนิคอะไรนะครับ ฉีดประมาณนี้แหละ แล้วก็มันจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วมันก็จะล็อกทรงอยู่ทั้งวันเลย เห็นไหม ดูเป็นธรรมชาติไหม อืม เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง เนี่ย โอเคไหม เรียบร้อยครับ สำหรับเทคนิคการเซ็ตผมแบบเบาๆวันนี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมาแนะนำวิธีเซ็ตผมอีกทรงหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ